只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 16 คำสั่งเสียของปฐมาจารย์หลี่ จางจี้เซียน ลงจากเขามาบัญชาการกำลังระลอกที่สองที่มีจำนวนคนมากที่สุดด้วยตนเอง เว่ยจินรับผิดชอบขนาบหลัง เว่ยจินยืนตรงหน้าประตูภูเขา ทอดตามองไกล บัดนี้เป็นเวลาเที่ยง ข้างกายคือจางซ่างซัน จางซ่างซัน ไม่ทราบว่าเหตุใดท่านพ่อถึงตั้งชื่อแสนสามัญเช่นนี้ให้นาง ส่วนท่านแม่ที่นางไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ก็เป็นเพียงป้ายวิญญาณในศาลบรรพชนบนเขาเท่านั้น หลังจากหมีเฟิงเจียกลับถ้ำลงเซียนพร้อมสมุนคู่ใจ จางซ่างซันจับสังเกตได้ว่า สถานการณ์คล้ายเกินกว่าที่คาดการ เว่ยจินซึ่งแต่ใดมาดำรงท่าทีเทพเซียน สงบสุขุมแม้เผชิญหน้ากับความคับขันอันตราย บัดนี้ลังเลไปครู่หนึ่ง ถามเสียงเบาว่า สั่งซัน เจ้ารู้หรือไม่ ว่าตอนนั้นผู้ใดตั้งชื่อนี้ให้ นางทำหน้าฉงนสงสัย มิใช่ท่านแม่ข้าตั้งให้หรอกหรือ เว่ยจิ้นส่ายหน้า เอ่ยอย่างปลงตก แน่นอนว่าไม่ใช่ ผู้คนบนเขาฝูลู่ ล้วนรู้ว่าอาจารย์เคยเป็นผู้บังคับการกองร้อยในสังกัดของแม่ทัพใหญ่กู้ หลายปีมานี้ อาจารย์สวนเสกับพวกเจ้า ทำเหมือนถอนตัวจากกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก เหมือนทำเพื่อเอาตัวรอด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เช่นนั้น ตอนนั้นแม่ทัพกู้ปลดประจำการทหารสายหลัก ก่อนไปดำรงตำแหน่งเสนาบดีกลาโหมที่เมืองไทอัน หลังจากนั้นราชสำนักไม่เคยมีความคิดปลดโม่ข้าลา สมุนเก่าของทัพกู้ส่วนมาก ไม่ว่าจะอยู่ในราชสำนักหรือในหมู่ราษฎร ล้วนใช้ชีวิตได้อย่างไม่เลว ไม่ต้องคอยหลบซ่อนเคราะห์ภัย ตอนนั้นหากแม่ทัพกู้ได้เป็นเป่ยเลียงอ่อง สีเซียวเป็นเสนาบดีกลาโหม ป่านนี้คงเป็นสมุนเก่าในทัพของสีเซียว ยืนอยู่บนเขาฝูลู่ที่มีชื่อเดิมว่าเขาจินจีแล้ว จางซั่งซันถามเสียงสั่น เช่นนั้นท่านพ่อข้าล่ะ เว่ยจิ้นยิ้มอย่างเด็ดเดี่ยว ท่านพ่อเจ้านาหรือ ชื่อเดิมคือจางกงเหลียน เป็นหนึ่งใน6ทหารม้าคุ้มกันของแม่ทัพใหญ่กู เคยเชือดฟันอ๋องสมัยชุนชิวไปหลายราย สั่งซัน หลายปีมานี้เจ้ามักคับแค้นใจว่าท่านพ่อเจ้าไม่เป็นวีรบุรุษมากพอ ท่านพ่อเจ้าลำบากใจแต่ไม่อาจปรับทุกข์กับผู้ใดได้ ความลับนี้กระทั่งเจ้าเขาก็ไม่อาจบอก เดิมทีคิดนำความลับนี้ลงไปพร้อมอาจารย์ด้วย เว่ยจิ้นเอ่ยพึมพำว่า เขาจินจีเป็นจุดตายในตำราพิชัยยุทธ หลายที่อื่นๆในเปยเหลียงเตา ตามหลักแล้วคล่องตัวกว่าเขาจินจี แต่ล้วนถูกสีเซียวถอนรากถอนโคนอย่างง่ายดาย ทุกครั้งที่กำจัดได้แห่งหนึ่ง สีขาเป๋จะประกาศขอม้าศึกเสบียงเงินทองจากราชสำนัก โอรสสกุลเจ้าก็ไม่อาจไม่ให้ สถานการณ์หน้าภูเขาในตอนนี้ หากไม่ผิดจากที่คาด คงเสียชีวิตไปหลายคนแล้ว เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง สายลับที่ซ่อนแซ่ฝังนามลงหลักปักฐานอย่างอาจารย์และท่านพ่อของเจ้าได้แต่อดทนอดกลั้นไปจนตาย อุบายที่บุคคลสำคัญในราชสำนักวางแผนกันในวังหลัง จะกล่าวไป ล้วนใช้ชีวิตของพวกเราผลักดันออกมา อาจารย์มองหนุ่มสาวที่ไม่รู้เรื่องราวตายจากไปทีละคนอย่างดูดาย ก็เหมือนกับคุณนางขั้นหนึ่งขั้นสองที่เมืองไทอัน ดูดายต่อข่าวสารการตายของสายลับอย่างอาจารย์และท่านพ่อของเจ้า นอกจากแม่ทัพใหญ่กู้แล้ว คนพวกนั้นไม่แม้แต่จะขมวดคิ้ว เว่ยจิ้นหดมือกลับมายีศีรษะของจางซั่งซัน เอ่ยอย่างเศร้าใจว่า ดังนั้นเรื่องที่แค่คิดก็ไม่เบิกบานใจ บนคนความแค้นความขัดแย้งของรุ่นก่อนเมื่อก่อนไม่อยากให้เจ้ารู้ แม่ทัพใหญ่กู้ เคยชมท่านพ่อเจ้าว่ามีความสามารถแห่งแม่ทัพ ยังคิดพาเขาเข้ากลาโหมด้วย ไม่ว่าไปเป็นภาระที่นครหลวงหรือสุขสบายในบ้านปลาย ล้วนเป็นเรื่องโชคดีที่ผู้คนอิจฉา แต่ท่านพ่อเจ้าชิงชังที่ราชสำนักไม่แต่งตั้งแม่ทัพใหญ่กู้เป็นอ๋อง ท่านพ่อเจ้าโมโหถึงได้หนีมาที่นี่พร้อมอาจารย์ ขนาดแม่ทัพใหญ่กู้ส่งจดหมายลับมาให้ท่านพ่อเจ้าไปสองเหลียวพร้อมกัน ท่านพ่อเจ้ารังเกียจว่าที่นั่นเป็นถิ่นกำเนิดของสีเสียว ที่สำคัญคือ กลัวว่าเจ้าจะไม่คุ้นเคยกับดินแดนหนาวเย็นกว่าเปยเหลียง ไม่ว่าอาจารย์จะเกลี้ยกล่อมอย่างไรเขาก็ไม่ไป สายรายหนึ่งวิ่งอย่างร้อนรนจากด้านหลังเข้ามาถึงประตู ส่งข่าวที่กล่าวได้ว่าเลวร้าย เว่ยจินเพียงแค่พยักหน้า ไม่มีท่าทีตกอกตกใจ ถอนหายใจแล้วกล่าวว่า สั่งซันเจ้าน่าจะรู้คำตอบแล้ว ชื่อของเจ้า แม่ทัพใหญ่กู้เป็นผู้ตั้งให้ ตอนนั้นยังตกลงกันว่าหากเจ้าเติบใหญ่ จะให้แต่งงานกับบุตรชายคนเล็กของแม่ทัพใหญ่กู้ ไปเป็นสะใภ้ของสกุลกู้ จางซั่งซันเอาแต่ตะลึงงันเอ่ยถามว่า อาจารย์ มาคู่สายรายงานว่าอย่างไร เว่ยจิ้นยิ้มคืน ทันทีที่หมีเฟิ่งเจียจากไปอาจารย์ก็รู้แล้วว่าไม่ชอบมาพากล เป็นไปตามที่คาด ทหารทางการตรงหน้าภูเขาเป็นแค่วิธีตบตา ด้านหลังภูเขาถึงเป็นของแท้ของจริง หวงฝูผิงแม่ทัพโยโจนำทัพมาด้วยตนเอง ลำพังพลหน้าไม้สัญจรชายแดนก็100กว่านาย ไม่ใช่ผลลาดตระเวนในพื้นที่จะเทียบได้ บัดนี้ขึ้นเขามาแล้ว จางซั่งซันสีหน้าดังขี้เถ้าดับมอดทันที เว่ยจินเผยสีหน้าแล้วแต่สวรรค์ลิขิต อาจารย์เองก็กลัดกลุ้ม ภูเขานี้ดูคล้ายจุดตาย อันที่จริงรุกรับเสียสมดุล ไม่สลักสำคัญต่อสถานการณ์ใหญ่ของโยโจ แม่ทัพใหญ่กู้ถึงให้ท่านพ่อเจ้ามาที่นี่ ฉะไหนชักนำความสนใจของหวงฝูผิงคนวิปลาสนั้นได้ จางซั่งซันถามเสียงเจ็บปวด อาจารย์ บนเขามีคนทรยศหรือไม่ เว่ยจิ้นยิ้มตอบว่า ไม่เป็นอันใด ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ต้องมีคนรักตัวกลัวตาย จางซั่งซันถามอย่างโง่เขลา อาจารย์ ให้ท่านพ่อยอมแพ้ดีหรือไม่ ไม่ต่อสู้ก็ไม่มีคนตายแล้ว เว่ยจิน ไม่ฮึดฮัดโมโหและไม่ผิดหวัง สายหน้าพลางเอ่ยเสียงราบเรียบ เด็กโง่ ไม่ต่อสู้ก็มีคนตายอยู่ดี สกุลหานแห่งจี้โจที่จงรักภักดียังถูกฆ่าหลังโคตร สกุลสีแห่งเปยเหลียงเองก็มีคนตายไปมากนอกสมรภูมิ ถึงขั้นเปยเหลียงอ่องที่เคยเป็นซื่อจือเตี้ยนเซี่ยก็ยังเกือบตาย อาจารย์จับตามองสีขาเป๋มา20 ปี ถึงรู้ว่าหากแม่ทัพใหญ่กู้เราเป็นเปยเหลียงอ่องใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี จางซั่งซันกำลังจะเอ่ยคำ เว่ยจิ้นก็งอนิ้วดีดหว่างคิ้วนาง จางซั่งซันสลบไปทันที บุรุษที่มีวานอนขนทองเกาะบนไหล่ช่วยประคองนางไว้ เว่ยจิ้นเอ่ยเสียงปกติว่า พาคนหนูไปหลบที่ห้องลับก่อน โหเซี่ยซัน ต่อให้เจ้าต้องตาย ก็ต้องตายหลังจากส่งคนหนูไปสองเหลียวแล้ว ชีวิตของเจ้าและชื่อของเจ้าล้วนเป็นเขาฝูลู่มอบให้ สมควรชดใช้หนี้แล้ว โหเซี่ยซันแววตามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว พยักหน้าแล้วแบกสตรีที่หมายปองขึ้นหลัง เดินผ่านซุ้มประตูภูเขา กำลังจะเดินไปยังทางลับที่มีเพียง3 คนบนเขาฝูลู่เท่านั้นที่ร่วงรู้ เขาเองเป็นคนที่3ที่เพิ่งรู้เมื่อวานนี้ โหเซี่ยซันนึกไม่ถึงว่าจะได้ใช้เส้นทางนี้เร็วขนาดนี้ เขาพลันชะงักฝีเท้า ดังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ เว่ยจิ้นขมวดคิ้ว ลูบเคราแล้วจ้องเขม็งใส่บุรุษหนุ่มที่ขวางทาง เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอปี้ซัน ลูกหลานตระกูลแม่ทัพที่สมควรเป็นเพียงหมอนปากลาย เว่ยจิ้นเดินขึ้นหน้าไปเคียงบ่าเคียงไหล่กับโหเซี่ยซัน ยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา เดาออกว่าเจ้าไม่ชอบมาพากล แต่ไม้ผุยังฆ่าสายตาผ้ามัวโดยแท้ ถึงกับมองไม่ออกว่า เจ้าหน้าที่ปกครองสีถึงกับเป็นยอดฝีมือซุกงำพลังฝีมือได้อย่างแนบเนียนไร้ร่องรอย เป็นยอดฝีมือคมในฝักของแท้ ไม้ผุยังฆ่าตาขุ่นมัว หวังว่าแต่เท้าสีจะใจกว้าง จิตสีเฟิ่งเหนียนกลับเข้าร่างแล้ว ฝานเสี่ยวไฉลอบโจมตีก่อนหน้านี้ ไม่ต่างจากเอาไข่มากระทบหิน หลังจากโจมตีไร้ผลแล้ว ก็โยนดาบกระบี่ทิ้งและคุกเข่าภายในห้อง ทำท่ามอบตัวรอความตาย ตอนนั้น หวังสือเว่ยได้ยินกำแพงพังทลายก็รีบพุ่งตัวเข้ามา เห็นภาพเหตุการณ์แปลกประหลาดก็ยังคิดอะไรไม่ออก เขาเคยได้ยินสาวใช้ในเรือนแห่งนี้กล่าวว่า นางมารเพลิดเพลินที่พักในห้องติดกันมีใจให้สีฉี ยอมเป็นศัตรูกับทั้งเขาฝูลู่และคุ้มกันสีฉี แต่ชนผนังเข้ามาแล้ว คุกเขาไม่พูดไม่จาแบบนี้ หวังสือเว่ยคิดจนหัวแตกก็คิดไม่ตก หรือว่าเขาจะอายุมากไปแล้ว ไม่เข้าใจวิธีแสดงความรักของรุ่นหนุ่มสาว หวังสือเว่ยไม่กล้ากระทำสิ่งใด ฝานเสี่ยวไฉคุกเข่านิ่งเงียบ สีฉีหลับตาทำสมาธิ คนที่ต้องตายแน่ๆอย่างหวังสือเว่ย อยู่ว่างไม่มีสิ่งใดทำ จึงนั่งยองลงตรงหน้าประตู ยังนำสุรามากาหนึ่งคอยจิบไปด้วย พอสีเฟิ่งเหนียนกลับเข้าร่าง เขาก็ลงจากเตียงไปยิ้มยิ้มกับหวังสือเว่ย ไม่อธิบายสิ่งใด หวังสือเว่ยก็ไม่ถาม คิดเพียงว่า สีฉีหล่อเหลาทำให้สตรีลุ่มหลงจนวิปลาส สีเฟิ่งเหนียนเห็นกระแสชะตาของเขาฝูลู่รวมตัวแล้วแตกซ่าน จึงฉวยโอกาสนี้ดูดซับกระแสชะตา เพื่อชดเชยกับสิ่งที่ต้องเสียไปขณะฝืนถอดจิตครั้งที่10ไปถึงเปยมัง ระดับขั้นอย่างเขาในตอนนี้ กระแสปราณในสระจะลึกหรือตื้นก็ไม่สำคัญมากนัก เมื่อมวลภาพแห่งชาวยุทธชั้นหนึ่งค่อยๆคลี่ออก เผยให้เห็นภาพอันไพศาลของปรากฏการณ์ฟ้าไปจนถึงเขตขั้นเทพเซียนปัตตภีอันเป็นเขตขั้นสุดท้ายในสายตาของผู้คนในโลกลา ถึงทราบว่า สิ่งที่เรียกว่าเทพเซียนปัตตภี ยังคงถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ บัดนี้ที่สีเฟิ่งเหนียนจะกระทำก็คือ สะสาง กำจัดกฎเกณฑ์ตายตัวเหล่านี้ เพื่อให้บรรลุอิสระจรอย่างแท้จริง นี่คือเหตุผลสำคัญ ที่พี่รองยอมปล่อยมือให้สีเฟิ่งเหนียนมาลอบเกียจคร้านในเยียนจือจิน จงใจไม่ให้เขาไปคิดเรื่องใหญ่ของกองทัพ ให้เขาเห็นความทุกข์ยาก มองฟืนข้าวสาร น้ำมัน เกลือของราษฎรเปยเหลียงให้มาก เพื่อให้เขาตั้งใจมั่นว่า กำลังรักษาปกป้องสิ่งใดคนแบบไหน ให้เขารู้ว่าเปยเหลียงอ๋องนี้ไม่ใช่ทำเพื่อสกุลสี และไม่ใช่เพื่อสีเซียวถึงไปแบกรับภาระนี้ มนุษย์ในโลกา มักคิดปีนขึ้นไปให้ถึงยอดเขา เห็นภูเขาทั้งสิ้นเล็กจอย น้อยคนหันกลับมามองเบื้องล่างภูเขา ยิ่งไม่มีใครเดินกลับมาที่เชิงเขา แต่หงสีเซี่ยงแห่งบูตึงนั่นแตกต่าง เขาถึงก้าวเดียวบรรลุปรากฏการณ์ฟ้า อีกก้าวเดียวบรรลุเซียน สีเฟิ่งเหนียนถอดจิตครั้งที่6เคยล่องลอยไปถึงยอดเขาเสี่ยวเหลียนหา นั่งบนหลังเต่าหิน เอ็นพิงหลักศิลา เงยหน้ามองท้องฟ้า แต่ไม่ว่าจะทัศนาลิขิตสวรรค์อย่างไร ก็ไม่เป็นผลสำเร็จแม้แต่น้อย แม้หยุดเท้าปักหลักอยู่ตรงนี้ พันหมื่นลี้จิตท่องสัญจรไกล ไม่ถามข้าว่ามาแต่ชาติภพไหน คิดไว้เพียงไปที่ใดได้พบใคร สองประโยคนี้ สลักบนหลักศิลาก่อนหงสีเสี่ยงสลายล่าง กว่าสีเฟิ่งเหนียนจะเข้าใจสองประโยคนี้ก็เนิ่นนานยิ่ง ที่ประตูเขาฝูลู่ สีเฟิ่งเหนียนหันข้าง เปิดทางให้โหเซียซันแบกจางซั่งซันขึ้นเขา เว่ยจิ้นกังวลใจ สีเฟิ่งเหนียนเดินมาถึงใต้ซุ้มประตู มีเว่ยจิ้นยืนอยู่ด้านข้าง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า หวังสือเว่ยคือหัวหน้ามือปราบของชิงอั้นจิน ผู้อาวุโสเว่ยอาจยังไม่ทราบ ส่วนเซินลี่ฉายายมบาลควักหัวใจ เป็นสายลับที่แม่ทัพโยโจทุ่มเงินหนักซื้อตัวไว้ ข้าเองก็เพิ่งทราบ หวงฝูผิงคิดแต่ต้องเขาฝูลู่และถ้ำหลงเซียน เจตนาเดิมคือคิดจัดระเบียบยุทธภพของโยโจ เพื่อประจบเอาใจเป่ยเหลียงอ๋อง ข้าขึ้นเขามาเป็นเรื่องไม่คาดคิด ส่วนฐานะที่ปกปิดซ่อนเร้นของผู้อาวุโสเว่ยและเจ้าเขาจาง ยิ่งเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างผิดคาด ไม่ปิดบังผู้อาวุโส ข้าขึ้นเขามาช่วยเร่งความเร็วในการล่มสลายของสองภูเขาอย่างแท้จริง เดิมที ยังมีเวลาประมาณครึ่งปีหวงฝูผิงถึงจะลงมือ เว่ยจิ้นหรี่ตา ยิ้มพลางเอ่ยว่า อ๋อ ข้าถึงว่าเจ้าหน่วยก้านไม่เลว เป็นปลาตัวใหญ่มีสถานะน่าตื่นตะลึงอย่างแท้จริง เป็นหลี่ฮั่นหลินบุตรชายของหลี่กงเต๋อขนพลบัญชาการหรือ หากไม่ใช่ ข้าคิดไม่ออกโดยแท้ ว่าเป่ยเหลียงเต้ายังมีชายหนุ่มใดควรค่าให้แม่ทัพโยโจออกโรงเอง สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเล็กน้อย ก็ไม่ไกลจากนั้นแล้ว เว่ยจิ้นขมวดคิ้ว สีเปยจือ หลานชายของต้าอ๋องราชสำนักเหนือแห่งเปยมังหรือ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม ข้าหลวงตรวจการสีชี้จมูกต่อว่าข้าได้ ผู้อาวุโสเว่ยอย่าคาดเดาอีกเลย เป็นเพื่อนข้าไปถ้ำลงเซียนสักเที่ยว ระหว่างทางข้ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดในสมัยชุนชิวจะสอบถาม เว่ยจิ้นปลายตามองบุรุษหนุ่ม สับสนว้าวุ่นในใจ เขาเชี่ยวชาญศาสตร์ลับสำนักเต่าตรวจจับกระแสปราณได้เก่งกาจ ถึงกับไม่อาจมั่นใจระดับเขตขั้นของคนผู้นี้ สีเฟิ่งเหนียน เงยหน้ามองเหยี่ยวหลายตัวบนท้องฟ้า เอ่ยว่า ขืนยังไม่ไป เกรงว่า จะไม่ได้เห็นสีสันก่อนตายของมือกระบี่ดัชนีอัศจรรย์อย่างหมีเฟิ่งเจียแล้ว ข่าวเบื้องลึกเบื้องหลังอันน่าตกตะลึงนี้ ในที่สุด ก็ปลุกความโหดเหี้ยมดุดันกลางสนามรบ ที่อุตส่าห์สะกดกั้นมาหลายปีให้โผล่พ้นน้ำมาอีกครั้ง เพียงแต่ไม่ทันให้เว่ยจิ้นลงมือ ทุกเรื่องก็จบสิ้นลง สตรีเปี่ยมรังสีพุทธะค่อยๆเดินขึ้นเขา มองไปทางสีเฟิ่งเหนียน เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า หมีเฟิ่งเจียหนีไปแล้ว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า เขาต่างหากที่เป็นปลาตัวใหญ่ที่แม่ทัพโยโจหมายตา เจ้าก็ไปจับซี สตรีนางนั้น รัดผมด้วยด้ายแดงเส้นเล็กผูกเป็นหางม้าก่อนพันเข้ากับลำคอ นางกรีดนิ้วบนเส้นผมที่ตกมาคลุมอก แววตาสงบนิ่ง สีเฟิ่งเหนียนไม่น่าหนาสั่งงานเหมือนนางเป็นสาวใช้ ได้แต่ยิ้มยิ้มที่นางดูดาย จากนั้นปลายเท้าสะกิดพื้นฉลับวาบหายวับไป เว่ยจินนับว่าช่ำชองมากประสบการณ์แล้ว ถึงอย่างไร ก็อายุมากกว่าจางกงเหลียนที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นจางจี้เซียนหนึ่งรอบ แต่บุรุษหนุ่มข้างกายกล่าวว่าหายตัวก็หายตัว ไม่มีเค้าลาง เว่ยจินรู้สึกแปลกประหลาดคาดไม่ถึงกว่าตอนได้ยินข่าวว่า หมีเฟิ่งเจียบรรลุเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ของขั้นหนึ่ง หมีเฟิ่งเจียเจ้ากระบี่ถ้ำอับปางทิ้งรังเก่าโดยไม่ลังเล แบกกระบี่36เล่ม หลบหนีเอาชีวิตรอด ต้นไม้เคลื่อนย้ายย่อมไม่รอด คนเคลื่อนย้ายถึงรอดชีวิต เขารั้งอยู่บนธรณีประตูของเขตขั้นหนึ่งอย่างยากลำบากมาถึง16ปี ตระหนักรู้24กระบี่ที่ตนเองยอมรับว่าเจตกระบี่และปราณเพียงพอ แต่ภายหลังใช้เวลาเพียง2ปีก็บรรลุดัชนีอัศจรรย์ได้อีก12กระบี่เพิ่มขึ้นมาใหม่ เขาไม่อยากเลียนแบบราชันกระบี่ซีสู่ที่ต่อสู้จนตัวตายกับทัพอาชาเหล็กของเปยเหลียง และไม่อยากเป็นสุนัขรับใช้ของเปยเหลียงอ๋องบนเขาชิงเหลียง จากนั้นเขาถูกบุรุษหนุ่มที่พบหน้าเพียงครั้งเดียวบนเขาฝูลู่ขวางไว้ ได้ยินบุรุษหนุ่มเอ่ยวาจาประหลาด หมีเฟิ่งเจียอย่างเจ้ามีเขตขั้นนี้ได้เดิมทีไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสมควรได้ครอง เจ้าไม่ต่างจากอ๋องของชิงเฉิง ล้วนหยิบยืมไปจากเปยเหลียง